อาเซียนระทึกสหรัฐเช่าดาวเทียมสตาร์ลิงก์ชายแดนไทยและเมียนมาขณะฟิลิปปินส์และเวียดนามระดมซื้อขีปนาวุธพรึบเกือบ สี่หมื่น ล้าน จากการสู้รบในยูเครนที่ดูเหมือนว่าฝ่ายรัสเซียได้เปรียบกองกำลังผสมที่มีนาโต้สนับสนุนทำให้มีรายงานถึงการเปลี่ยนสมรภูมิมายังเอเชียโดยสหรัฐมีส่วนสำคัญซึ่งปรากฏความเคลื่อนไหวที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเพราะเกี่ยวโยงกับชาติอาเซียนด้วยทั้งนี้ Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความนำเสนอถึงความเคลื่อนไหวดังกล่าวไว้เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้อย่างน่าสนใจว่าสถานการณ์สงครามในยูเครนฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตออกอาการไม่ดีนักเมื่อถูกฝ่ายรัสเซียสวนกลับอย่างรุนแรงจนไพร่พลและอาวุธร่อยหรอได้ไม่คุ้มเสียกำลังหาทางลงโดยเพ่นมาเปิดสมรภูมิรบใหม่ในเอเชียตะวันออกมีรายงานว่าส่งมอบเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่เกาหลีใต้สั่งซื้อแล้วยิ่งกระตุ้นให้เกาหลีเหนือหัวร้อนระอุโดยรัฐบาลสหรัฐเตรียมแผนที่จะอพยพพลเมืองอเมริกันที่อาศัยอยู่ในไต้หวันออกไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาฟิลิปปินส์สั่งซื้อขีปนาวุธความแม่นยำสูง supersonic missile รุ่นบรามอสจากอินเดียจำนวน สาม ระบบมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ล่าสุดเวียดนามมีการสั่งซื้อเครื่องยิงขีปนาวุธซูเปอร์โซนิกรุ่นเดียวกันจากอินเดียจำนวน ห้า ระบบมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยอินโดนีเซียแสดงความสนใจอย่างมากในการซื้อขีปนาวุธแบบเดียวกันนี้ส่วนสถานการณ์ที่เดือดระอุคือตลอดแนวชายแดนไทยติดกับด้านเมียนมาไม่กี่วันก่อนกลาโหมสหรัฐได้มีการเช่าดาวเทียมสตาร์ลิงก์เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับรัฐชายแดนชาวกะเหรี่ยงอ้างเรื่องการช่วยเหลือสิทธิมนุษยชนแต่พบความผิดปกติเมื่อกลุ่มติดอาวุธกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และกลุ่มก่อการร้าย พี ดี เอฟ ที่มีสำนักงานระดมทุนและอาวุธในสหรัฐได้ใช้อากาศยานโดรนพลีชีพที่ใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมสตาร์ลิงก์โจมตีค่ายทหารเมียนมาในรัฐมอญส่วนในรัฐคยาตรงข้ามอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยน่าแปลกมากที่แกนนำกลุ่มติดอาวุธกะเหรี่ยงแดง เค เอ็น ดี เอฟ ปลุกเร้าให้ชาวเมียนมาสนับสนุนอาวุธและบริจาคเงินให้ยูเครนสู้รบกับรัสเซีย วิเคราะห์ว่าสหรัฐเตรียมที่จะอพยพพลเมืองออกจากไต้หวันส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ให้เกาหลีใต้ฟิลิปปินส์ที่ pro สหรัฐซื้ออาวุธซูเปอร์โซนิกเวียดนามที่ pro รัสเซียก็ซื้อรุ่นเดียวกันอินโดนีเซียก็เร่งซื้ออาวุธความเร็วสูงนี้จากของอินเดียกลุ่มก่อการร้ายในเมียนมาใช้โดรนพลีชีพโจมตีทหารส่วนกองทัพของเมียนมาได้มีการใช้เครื่องบินรบถล่มกลับด้วยจรวดจากภาพรวมบ่งชี้ว่าสหรัฐกำลังปั่นสถานการณ์ความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกและอาเซียนแต่จะไม่มีฝ่ายใดกล้าโจมตีอาวุธล้ำแดนเข้ามาในไทยตราบที่ วางตัวเป็นกลางไม่ยอมเป็นทางผ่านอาวุธตะวันตกข้ามไปให้กลุ่มกบฏไม่สนับสนุนไม่เกี่ยวข้องใดๆกับฝ่ายที่ขัดแย้งในฝั่งเมียนมาแม้ว่าไทยจะอยากช่วยให้เขาเจรจายุติความขัดแย้งกันแต่ไม่ควรล้ำเส้นอินโดนีเซียที่เป็นประธานหมุนเวียนอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เพราะจะทำให้ชาติอาเซียนอื่นอึดอัดใจและไม่ให้ความร่วมมือด้วยยึดหลักไผ่ลู่ลมให้มั่นรักมหาอำนาจทุกฝ่ายส่วนในเมียนมาเขามีปัญหาขัดแย้งภายในและตีกันมาหลายทศวรรษแล้วเป็นเรื่องภายในบ้านเขาตามปกติคนนอกไปยุ่งเหยิงจะยิ่งกระตุ้นบานปลายหนักเหมือนยูเครนแน่นอนแผนพังไม่เป็นท่ายูเครนเตรียมใช้ขีปนาวุธสตอร์มชาโดอังกฤษถล่มสนามบินรัสเซียสุดท้ายวืดบินรบถูกซ้อยเกลี้ยงก่อนจากกรณีเมื่อวานนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ท็อปวอร์ได้มีการรายงานว่าแหล่งข้อมูลของยูเครนรายงานว่าเคียฟกำลังเตรียมการโจมตีด้วยขีปนาวุธสตอร์มชาโดกับสนามบินของกองทัพรัสเซียแต่กองทัพรัสเซียมีข้อได้เปรียบมหาศาลในอากาศกองทัพและการบินปฏิบัติการทางยุทธวิธีโจมตีหน่วยที่ก้าวหน้าของกองทัพยูเครนทำลายยานเกราะและบุคลากรในขณะนี้กองทัพยูเครนไม่มีโอกาสที่จะต่อต้านภัยคุกคามนี้เนื่องจากไม่มีการบินของตนเองที่สามารถต่อสู้กับรัสเซียในพื้นที่ติดต่อรวมถึงการไม่สามารถดึงระบบป้องกันภัยทางอากาศมาไว้ข้างหน้าได้ตามแหล่งข้อมูลของยูเครนการดำเนินการเพื่อต่อต้านเฮลิคอปเตอร์จู่โจมกำลังได้รับการพัฒนาโดยเจ้าหน้าที่ทั่วไปของยูเครนร่วมกับอังกฤษเนื่องจากขีปนาวุธร่อนที่ส่งไปยังเคียฟโดยลอนดอนควรมีบทบาทหลักในเรื่องนี้เคียฟวางแผนที่จะก่อการโจมตีหลายครั้งที่สนามบินของรัสเซียซึ่งเฮลิคอปเตอร์บินของกองทัพใช้ขีปนาวุธร่อนสตอร์มชาโดสันนิษฐานว่าสิ่งนี้จะทำให้ภัยคุกคามทางอากาศเป็นกลางเนื่องจากเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับกองทัพยูเครนในการตามล่ายานเกราะของยูเครนสิ่งเดียวที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทั่วไปของยูเครนเกิดความกังวลอย่างมากคือขีปนาวุธยิงทางอากาศที่อังกฤษมอบให้สำหรับการใช้งานของพวกเขาจะต้องใช้เครื่องบินกองทัพอากาศที่เหลืออยู่ขึ้นบินไปในอากาศและสิ่งนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นการสูญเสียอีกครั้งความพยายามของเซเลนสกี้ในการรีดไถ เอ ที เอ เค เอ็ม เอส เชิงปฏิบัติการและยุทธวิธีของสหรัฐซึ่งสามารถใช้กับ ไฮมาร์ส เอ็ม แอล อาร์ เอส ได้นั้นยังคงดำเนินต่อไปอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานว่าการจัดเตรียมเครื่องบินโซเวียตใหม่สำหรับกระสุนของนาโต้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขีปนาวุธ Storm Shadow ถูกระงับด้วยพิกัดเป้าหมายที่ตั้งไว้ล่วงหน้าซู ยี่สิบสี่ จะเพิ่มกระสุนให้สูงตามที่กำหนดและปล่อยกระสุนตามคำสั่งมีเครื่องบินซู ยี่สิบเจ็ด เอ็ม อาร์ เพียงไม่กี่ลำที่เหลืออยู่ในกองทัพยูเครนอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญจากตะวันตกจะช่วยหาผู้ให้บริการทางเลือก สำหรับ Storm Shadow ในท้ายที่สุดผู้เชี่ยวชาญชาวโปแลนด์มีประสบการณ์ในการรวมกระสุนตะวันตกเข้ากับเครื่องบินโซเวียตพันธมิตรที่ใกล้ที่สุดของยูเครนสามารถปรับเปลี่ยนการระงับของฝ่ายที่ล้าสมัยซึ่งทำให้สามารถใช้ขีปนาวุธร่อนของนาโตได้เกือบทั้งหมดแต่การเปลี่ยนเครื่องบินเก่าให้กลายเป็นเรือบรรทุกอาวุธร้ายแรงมีปัญหาจากข้อมูลเบื้องต้นซู ยี่สิบสี่ เอ็ม อาร์ สี่ ลำจาก เก้า ลำที่เหลือประจำการในยูเครนถูกยิงตกแล้วกองกำลังของยูเครนมีเครื่องบินดังกล่าวเหลืออยู่ ห้า ลำโดยรวมแล้วการบินทางทหารของยูเครนมีซู ยี่สิบสี่ จำนวน ยี่สิบสี่ ลำที่มีการดัดแปลงต่างๆแต่ไม่ทราบว่ามีกี่ลำที่ปฏิบัติการได้และสามารถบินได้เครื่องเหล่านี้มีน้อยแต่ก็ยังมีอยู่และทันทีที่กองกำลังการบินและอวกาศของรัสเซียแก้ไขปัญหากับกลุ่มสุดท้ายได้กองทัพยูเครนก็จะต้องระดมสมองอีกครั้งและคิดว่าจะทำอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันยูเครนย้ำแย่หนักล่าสุดสไนเปอร์มือโปรโดนกวาดร่วงแล้วอาสาสมัครพลซุ่มยิงต่างชาติขยาดไม่กล้ามาช่วยแล้วจากที่มีรายงานถึงนายพลทหารคนสำคัญของยูเครนในระดับผู้บัญชาการได้รับบาดเจ็บหลายนายต้องไปรักษาตัวอยู่ต่างประเทศทำให้ทหารเสียขวัญกำลังใจรวมทั้งล่าสุดนักรบมือสไนเปอร์เสียชีวิตไปอีกคนทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจชวนติดตามต่อเนื่องในกรณีดังกล่าวโดยดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit ถึงกรณีนายพลของยูเครนเงียบหายไปหลายนายว่านายพลชาลุสนีของยูเครนหายไปไหนอ่านข่าวฝั่งรัสเซียก่อนหน้านี้บอกว่าหลังจากรบที่บักมุดแล้วกองทัพของชาลุสนีโดนถล่มจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาถูกนำตัวออกไปจากยูเครนไปรักษาตัวที่เยอรมนีไม่ก็อังกฤษวันนี้วลาดิเมียร์ปูตินได้มีการพูดคุยกับบรรดาผู้สื่อข่าวสายทหารเขาบอกว่าข้อมูลที่เขามีชาลุสนีออกไปรักษาตัวอยู่ต่างประเทศแล้วเท่ากับว่ากองทัพยูเครนกำลังขาดนายใหญ่ไปอีกสักพักกว่าจะหายกว่าจะฟื้นตัวนอกจากนี้ในวันเดียวกันดร.ประถมพงษ์ยังได้มีการเปิดเผยถึงทหารมือดีของยูเครนที่สูญเสียชีวิตด้วยว่าสไนเปอร์มือดีของยูเครนดับไปอีกคนตอนเริ่มมีสงครามในยูเครนมีสไนเปอร์จากหลายชาติสนใจไปช่วยยูเครนรบกับรัสเซียไปเจอกับกองทัพรัสเซียซึ่งมีการฝึกพลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์ระดับพระกาฬเอาไว้จำนวนมากแถมบริเวณจุดไหนที่สงสัยว่าจะมีพลซุ่มยิงอยู่กองทัพรัสเซียได้มีการใช้รถถังปืนใหญ่หรือเฮลิคอปเตอร์ยิงถล่มเลยสไนเปอร์จากต่างชาติที่เข้าไปในยูเครนจึงทยอยสิ้นชื่อไปทีละคนสองคนหรือทีละหลายคนจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีข่าวว่าอาสาสมัครพลซุ่มยิงจากชาติไหนอาสาเดินทางไปช่วยยูเครนแล้วล่าสุดก็คือคนนี้ครับเขามีชื่อว่าโรแมนเชอร์โนมัสเป็นสไนเปอร์ระดับมือโปรของยูเครนทีเดียวและก็เคยเป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มคนที่ลอบวางเพลิงอาคารหอการค้าในเมืองโอเดสซาเมื่อปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดนกวาดล้างร่วงไปอีกคนแล้วเพื่อนต้องเขียนคำไว้อาลัยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย Blockdit World Update ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลในกรณีดังกล่าวไว้อย่างน่าติดตามด้วยว่าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพรัสเซียมีการยิงขีปนาวุธความแม่นยำสูงถล่มศูนย์การตัดสินใจของหน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครนอาวุธได้พุ่งเข้าไปยังสำนักงานของนายพลคิริลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยคนดังเขาคือทีมวางแผนร่วมกับผู้เชี่ยวชาญทางทหารนาโตโจมตีดินแดนรัสเซียหลายครั้งเช่นระเบิดสะพานไครเมียและอื่นๆรวมทั้งปล่อยโดรนไปโจมตีวังเครมลินผลการเอาคืนของกองทัพรัสเซียทำให้ตึกพังหลายชั้นนายพลคิริลบูดานอฟพร้อมทหารต่างชาติอยู่ใต้ซากตึกเมื่อดึงร่างออกมาขนย้ายโดยเฮลิคอปเตอร์พยาบาลได้มีการส่งตัวด่วนไปยังฐานทัพเชซูฟในโปแลนด์ขนย้ายต่อขึ้นเครื่องบินทางการแพทย์ไปยังฐานทัพอากาศรามสไตน์เข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสที่โรงพยาบาลกองทัพในกรุงเบอร์ลินเยอรมนีอาการโคม่าร้ายแรงเขาจึงเงียบจ้อจากสื่อไปนับจากนั้นส่วนนายพลวาเลรีชาลุชนีผู้บัญชาการทหารสูงสุดยูเครนก็โดนกองทัพรัสเซียถล่มด้วยขีปนาวุธพร้อมทหารต่างชาติคาศูนย์บัญชาการตัวเขาบาดเจ็บสาหัสโคม่ารับการรักษานายพลโอเล็กซานเดอร์เชสกี้ผู้บัญชาการทหารบกก็โดนถล่มรถพังเละทั้งคันทั้งสามรายหายหน้าไปจากสื่ออย่างไร้ร่องรอยไม่กี่วันก่อนมีเรื่องประหลาดเมื่อทางการยูเครนตั้งชื่อถนนเส้นหนึ่งเป็นเกียรติแด่ชีวิตนายพลวาเลรีชารุชนีในแคว้นคาคิฟยูเครน ไม่เสียเวลาคุยรัสเซียสาดลูกยาวและโดรนถล่มยูเครนทั่วทิศทางค้นหาพิกัดกองบัญชาการในแนวหลังประเคนขีปนาวุธใส่ไม่ยั้งจากกรณีการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนกำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้โดยกองกำลังฝ่ายรัสเซียได้มีการปรับกลยุทธ์ในการสู้รบกับยูเครนทำให้ฝ่ายยูเครนตั้งรับแทบไม่ทันล่าสุดวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่รัสเซียได้เดินหน้าโจมตียูเครนอย่างหนัก ได้บอกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัสเซียและยูเครนลงนามร่วมกันในสนธิสัญญากรุงมินสก์เบลารุส โดยมีเยอรมนีและฝรั่งเศสเป็นสักขีพยานว่าฝ่ายยูเครนจะไม่ใช้กองกำลังทหารและอาวุธทำร้ายชาวสลาฟรัสเซียในภูมิภาคดอนบาส แต่เมื่อลงนามแล้วยูเครนละเมิดสนธิสัญญาทันที ยิ่งมีการใช้อาวุธโจมตีพลเรือนในภูมิภาคดอนบาสหนักกว่าเดิมต่อเนื่อง แปด ปี มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย ทำให้รัสเซียต้องสนับสนุนชาวสลาฟถูกรังแกเหล่านั้น ปลายมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัสเซียและยูเครนเจรจาสันติภาพที่ตุรกี หลังจากนั้นกองทัพรัสเซียก็มีการล้อมเมืองหลวงกรุงเคียฟ อยู่ๆจู่ๆก็ถอนทัพกลับไปที่ภูมิภาคดอนบาส โดยสื่อตะวันตกและสื่อไทยประโคมข่าวว่ารัสเซียแพ้จึงถอนทัพ และแล้วปริศนาดำมืดนั้นก็เฉลย โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซีย เขาได้แสดงเอกสารหลักฐานกับคณะผู้นำแอฟริกาเป็นร่างสนธิสัญญาสันติภาพครั้งนั้นที่มีการลงนามอนุมัติจากยูเครนเรียบร้อยแล้ว ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนชาวโลกจึงเพิ่งรู้เป็นครั้งแรกเนื้อหาของสนธิสัญญานี้ร่างโดยฝ่ายยูเครนเองว่ารับประกันความเป็นกลางอย่างถาวรไม่ฝักใฝ่ฝ่ายตะวันตกและรัสเซียค้ำประกันความปลอดภัยของยูเครนจำนวน สิบแปด หัวข้อมีภาคผนวกรายการและจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ยูเครนจะไม่มีการเพิ่มจากสนธิสัญญานี้คือรถถัง สามร้อยสี่สิบสอง คันยานเกราะ หนึ่งพันยี่สิบเก้า คันปืนครก ห้าร้อยสิบเก้า กระบอกปืนใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กระบอกขีปนาวุธประทับบ่า หกร้อยแปด ชุดเครื่องบินรบ หนึ่งร้อยสอง ลำทหาร แปดหมื่นห้าพัน นายหน่วยพิทักษ์ชายแดน หนึ่งหมื่นห้าพัน นายเมื่อสองฝ่ายเห็นพ้องในร่างสนธิสัญญากันแล้วกองทัพรัสเซียจึงมีการถอนกำลังทหารออกจากกรุงเคียฟเพื่อรับประกันความปลอดภัยของยูเครนตามที่สัญญาไว้แต่ฝ่ายยูเครนก็เบี้ยวสนธิสัญญาเหมือนเดิมสมคบกับสหรัฐและฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตขนอาวุธและทหารต่างชาติกองกำลังผสมมามากมายมหาศาลมาบุกโจมตีหวังแตกดินแดนรัสเซียแต่ผ่านไปขึ้นปีที่สองก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐขัดเคืองมากเขาไม่พอใจกับผลงานบุกของกองกำลังผสมที่ไม่มีความคืบหน้าใดๆจึงยืนยันว่ายูเครนจะไม่มีวันได้เป็นสมาชิกของนาโตถ้ายังเอาชนะรัสเซียไม่ได้สื่อ The New York Times รายงานว่าทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่รอดชีวิตกลับมาจากแนวหน้าชั้นแรกบรรยายยุทธวิธีใหม่ของกองทัพรัสเซียว่าทันทีที่พวกเขาลงจากยานเกราะติดอาวุธต้องตกตะลึงเพราะการยิงที่รุนแรงจากปืนใหญ่จรวดขีปนาวุธก็เปิดฉากขึ้นมาหลายทิศทางจำนวนมากอย่างไม่เคยพบเห็นมาก่อนเหล่าทหารต้องสูญเสียกำลังพลอย่างหนักกองทัพรัสเซียได้มีการปรับปรุงระเบียบวินัยการประสานงานและการสนับสนุนทางอากาศขบวนรถหุ้มเกราะของทหารรัสเซียจะไม่ออกจากแนวป้องกันด้านชั้นหลังไปที่แนวหน้าในพื้นที่เสี่ยงแต่จะใช้โดรนพลีชีพและการโจมตีแบบสาดใส่จากการประสานงานของปืนใหญ่และโจมตีทางอากาศนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังพยายามค้นหาตำแหน่งพิกัดของกองบัญชาการรบกองร้อยและกองพลน้อยที่อยู่แนวหลังจากนั้นจะโจมตีอาวุธใส่จากระยะไกลเพื่อรบกวนการสื่อสารสั่งการระหว่างหน่วยให้มากที่สุดโดยใช้ระเบิดร่อนแทนเครื่องบินในพื้นที่เสี่ยงต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของนาโตนอกจากนี้ยังใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในการรบกวนคลื่นวิทยุการบินและการใช้โดรนของฝ่ายสัมพันธมิตรจนน็อกกลางอากาศตกลงสู่พื้นโลกทั้งหมดวิเคราะห์ว่าความผิดพลาดของนาโตที่ใช้หลักนิยมยุทธวิธีพื้นที่สำคัญกว่าทหารทุ่มไพร่พลและยานรบจำนวนมากเพื่อค้นหาจุดอ่อนในตำแหน่งแนวหน้ารัสเซียแค่สัปดาห์เดียวพวกเขาต้องสูญเสียทหารไปแล้วหลายพันนายพร้อมยานรบเทพจำนวนมากแต่เจาะแนวหน้าไม่เข้าเลยเพราะรัสเซียใช้หลักนิยมยุทธวิธีทหารสำคัญกว่าพื้นที่จึงเลี่ยงปะทะด้วยแต่ได้สาดลูกยาวจากแนวหลังมาทุกทิศทุกทางประเคนมาเจรจาด้วยดังนั้นฝ่ายสัมพันธมิตรคงจะต้องหยุดการรบด้วยคลื่นมนุษย์สักระยะแล้วทบทวนบทเรียนราคาแพงคราวนี้ไม่เช่นนั้นทหารหน่วยรบเทพที่นาโต้ฝึกไว้หลายหมื่นต้องสูญเสียอย่างแน่นอน